สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พี่แบมจะไม่เก็บนะจ๊ะ เนื่องจากว่าพี่แบมเก็บไปหมดแล้ว เก็บไปกับพ่อท่านในคัน สิพามาเบิง ผักเสียนผักเสียนฝรั่ง ว่ามันเป็นจังไดเนี่ยจ้าเนี่ยจ้า เนี่ยมันจะเป็นกอบางบางที่มันก็จะไม่เป็นกอ มันจะอยู่เป็นกอกอเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยนะคะ บางที่ก็ไม่ไม่มีไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน กลุ่มเป็นก้อนเพิ่นว่าเบิ่งดู หลายว่าจ้าติดถนนเลยอ่ะจ้ะ เจ้าถิ่นอยู่ไหน เจ้าถิ่นอยู่ไหน พี่แบมมาเช็คอินละเด้อจ้า นี่จ้า เบิ่งดู งามบ่จ้างามงามทั้งนั้นเลย สวยมากๆเลย พอดีว่าพี่แบมจะไป พี่แบมจะไปส่งพี่รัต ก็มาเจอเอาโอ้ยก่อนนี่แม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 ่ก่อนนี่แม่แม่จ้าแม่ เบิ่งดู มันสิแก่ละเนี่ย มันสิเป็นดอกเนี่ย มาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากมาเก็บเนี่ย เนี่ยเด้อจ้าผู้ใดบ่ฮู้ว่า ผักเสี้ยนฝรั่งเป็นจังไดนี่จ้า ถามว่าอร่อยไหมแซ่บไหม พี่แบมสิบอกจากใจเลยจ้าว่า แซ่บมากๆเลยจ้า แซ่บกว่าผักเสี้ยนบ้านเฮาอีกโอ้ยเบิ่ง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  หลายมากๆเลยโอ้ยอดใจบ่ได้ก่อนนี่ ก่อนนี่เบิ่งดู โอ้ยเบิ่ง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  ได้ยินเสียงหักบ่จ้ะ กอเดียวก็อิ่มแล้วเนาะแกะกอเดียวก็พอแล้วเนาะเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งเบิ่งจากกอเดียวก็ ก็หักมันแก่มันเริ่มแก่ก็หักก็หักซ้ำที่เจ้าของหักได้เด้อจ้า โอ้ยไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมข่อยเป็นเจ้าถิ่นเด้อจ้าเจ้าถิ่นนี่แหละเจ้าถิ่นมาแล้ว มันอยู่บ้านแถวแถวบ้านพี่แบมเองเด้อจ้า พี่แบมก็ไปหา เป็นชั่วโมงครับไปเป็นชั่วโมง ไปหาเนื่องจากว่ามันแสบหลาย บัดใดแท้มันอยู่จ่อๆ เบิ่งดูจ้า กอเดียวก็เหลือเฟือสะอาดด้วยจ้า โอ้ยเบิ่งข่อยนั่ง นั่งแทกหมองเลยเบิ่งด้วยจ้าโอ้ย อยากสิห้องกรี๊ดกรี๊ดเนาะจ้ะเนาะ หลายแฮงหลายแฮงจ้า มาเก็บเอาเด้อมาเก็บเอาเด้อ ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนฝรั่งนี่แหละจ้า บางที่เขาก็อยู่เขาก็ขึ้นไผขึ้นมันเบิ่งพี่แบมเก็บไปกอเดียวไม่หมด โอ้ย กินตลอดปีตลอดชาติ เบิ่งดูเบิ่งดูเดี๋ยวพี่แบมสิ ขันส้มเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมันแซ่บส่ำใดเนาะ